ครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะ ของการแสดงของชาวพม่านะ ที่ก็มาเปิดแสดงที่บ้านเรา เขาก็มาทำบุญด้วยนะส่วนมากจะเป็นพวกไทยใหญ่หรืออะไรเนี่ย คนส่วนมากจะเยอะนะฮะที่มา เนี่ยสังเกตนะฮะ เรามาดูมาชมแล้วก็
เดี๋ยวถ่ายรูปเด็กจะให้ตังค์
ทำบุญด้วยนะเนี่ย
เอกถ่ายถ่ายรูปให้พี่เอกนี่ล่ะ เออพี่เอกเอามานี่มาเดิน
ครับแต่นี้ มาช่วยกันมาทำบุญกันนะ ครับ นี่เป็นการแสดงของชาวพม่านะหรือชาวไทยใหญ่อะไรประมาณนี้ นะฮะเห็นไหม ตัวตัวอะไรนะฮะ ผมก็ดูไม่ออกว่าตัวอะไรเป็นวัวหรือเปล่าฮะน่าจะเป็นวัว นะครับ เนี่ยนะ ก็มาถ่ายมาให้พวกเราได้ดูกันนะ เนี่ยประเพณีแปลกๆของเขาก็มี หลายๆอย่างที่ให้พวกเราได้ดูกันนะฮะ เนี่ย ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะครับครับสวัสดีครับ